ทรู เดินหน้าสู่ความเป็น Tech Company อย่างเต็มรูปแบบนะครับ ล่าสุดนี้เปิดตัวแบรนด์ใหม่ครับ TrueX โชว์ภาพผู้นำเทคโนโลยีเต็มรูปแบบ ก็ดึงจุดเด่นดิจิทัลอีโคซิสเต็มรวมเทคโนโลยีเข้ากับทุกไลฟ์สไตล์ ยกระดับการใช้ชีวิตให้เป็นไปได้มากกว่าที่คิดนะครับ ที่สำคัญมีการชู หก นวัตกรรมโซลูชันบนแอปพลิเคชัน TrueX ด้วย และที่ตื่นเต้นมากก็มีการส่งน้องลิซ่า
ค่ะ
แบล็คพิงค์นะครับ แบรนด์แอมบาสเดอร์ชวนให้ใช้ชีวิตสู่โลกอนาคตไปด้วยกันติดตามเรื่องนี้พร้อมกันเลยครับ
นายเอกราช ปัญจวีณิน หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านดิจิทัล บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนกล่าวว่า ภายหลังการรวมธุรกิจ ทรู ดี แท็ก ที่ผ่านมา ทรู คอร์ปอเรชั่น ยิ่งมีความชัดเจนในฐานะ Tech Company ที่จะผสานพลังการนำประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัลของ ทรู เข้ามาสร้างสรรค์สิ่งที่ดียิ่งกว่า เป็นรากฐานให้คนเข้าถึงเทคโนโลยีในทุกๆด้านอย่างเท่าเทียม ด้วยความมุ่งมั่นที่ต้องการลดความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลในทุกภาคส่วนอีกทั้งยังสร้างประสบการณ์ใหม่อย่างไร้รอยต่อในไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตประจำวัน สนับสนุนการปฏิรูปภาคธุรกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืน รวมถึงนำเทคโนโลยีร่วมขับเคลื่อนประเทศไทย ซึ่งการเปิดตัว TrueX แบรนด์ใหม่ครั้งนี้ ได้นำเสนอเทคโนโลยีการใช้ชีวิตอัจฉริยะที่จะยกระดับการใช้ชีวิตของคนไทย ด้วยศักยภาพระบบนิเวศดิจิทัลที่ครบวงจร การรวมเทคโนโลยีเข้ากับทุกไลฟ์สไตล์ ผ่านโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัล Digital Infrastructure ที่เชื่อมโยงเทคโนโลยี เอ ไอ และ Cloud รวมถึงอุปกรณ์ ไอ โอ ที ผสานเข้ากับเครือข่ายอัจฉริยะ ห้าจี ไฟเบอร์บรอดแบนด์ สร้างสรรค์เป็น หก นวัตกรรมโซลูชัน ภายใต้แบรนด์ TrueX ในคอนเซปต์ Life โอ เอส ที่มีคุณลักษณะโดดเด่น Simple ง่ายทุกการใช้งาน จบครบทุกบริการในแพลตฟอร์มเดียว Smart สั่งการและแจ้งเตือนแบบอัจฉริยะด้วยระบบอัตโนมัติ ให้เทคโนโลยีช่วยคิดเสมือนมีผู้ช่วยอยู่ข้างกาย Seamless ปรับการตั้งค่าการใช้งานตามความต้องการของแต่ละบุคคล สร้างประสบการณ์ใช้งานราบรื่นไม่สะดุด และ Superior นำเสนอบริการและสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า และในครั้งนี้ได้ลิซ่า แบล็คพิงค์ ศิลปินผู้ทรงอิทธิพลระดับโลกมาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ด้วย
ต้องบอกว่า character ที่แตกต่างมากเลยคือว่าไม่ใช่เป็นแค่แอปพลิเคชันนะครับ แต่มันจะตอบโจทย์เรื่องการใช้งานยกตัวอย่างเช่น มันจะมีความง่ายนะครับคือ simple มันจะมีความ seamless นะครับคือแอปเดียวเนี่ยควบคุมได้ทุกอย่างนะครับ มันจะมีความ smart เพราะเราบรรจุเทคโนโลยีหลายตัวเข้าไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ ไอ นะครับเรื่อง cloud ต่างๆ อยู่ในนั้น แล้วท้ายที่สุดแล้วมันมีความ superior นะครับคือความเหนือชั้นในเชิงของ privilege นะครับสิทธิประโยชน์ต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งจะเป็นลูกค้า True หรือ ดี แท็ก นะครับก็จะได้สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมด้วยครับ
TrueX พร้อมตอบสนองการใช้ชีวิตได้มากกว่าที่คิดในทุกมิติแล้ว ที่แอปพลิเคชัน TrueX บน Android และ iOS และสอบถามได้ที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการทั่วประเทศใกล้บ้านคุณ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรู ดอท ที เอช สแลช ทรูเอ็กซ์ และเพจ Facebook TrueX Life โอ เอส
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายครับ